สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Chanel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ชายน้อยได้กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีพี่น้อง กุ้งดองนั่นแหละครับ กุ้งดองของเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ชายน้อยเฮ็ดเองนะครับเด้อ ดองเองพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่าห่าง มาเด้อครับเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด มากินกับชายน้อยครับผม ชายน้อยเอาอัน ต้องมีสาหร่ายห่อนำพี่น้อง ต้องมีสาหร่าย แผ่นสาหร่ายห่อนำ มันจั่งแซ่บนะครับนะ บางคนบ่มักห่อกะตามใจเลยครับ อันนี้กะผักกับผักแกล้มเฮาก็สิมีผักกาดกรอบคือเก่าพี่น้อง มีวาซาบิมานำนิดหน่อย ต้นหอมผักชี เอามาลองกินครับเบิ่ง <laughs> มันสิเข้ากันบ่ มาเด้อครับเด้อ บ่เว้าหลายอย่าห่าง มีเครื่องเคียงมานำพี่น้อง กินจั่งซี้มันต้องมีเครื่องเคียงนะพี่น้องเนาะ มา เทสก่อนเลยพี่น้อง เทสก่อน ชายน้อยดองเอง มีวิธีดองเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าชายน้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งครับผม ชายน้อยมักใส่ตะเกียบด้านนี้เด้อครับ บ่ได้ใส่ผิดทางนะครับ ตั้งใจ <laughs> ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเนี่ย ชายน้อยสิจิ้มจั่งซี้เบิ่งก่อนเลย เดี๋ยวจั่งสิพันนะครับเนาะ จั่งซี้นะ เยิ้มๆเลยเด้พี่น้อง อุ้ย ดองเองพี่น้อง ดองคืนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แผ่นสาหร่ายพี่น้อง จั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ชายน้อยสิบอก จั่งซี้พี่น้อง เอาแผ่นสาหร่ายมาครับผม กุ้งใส่พี่น้อง กุ้งใส่ กระเทียมตาม นี่เป็นสูตรง่ายมากพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง แต่ว่าแซ่บแฮง แต่ว่าพริกแดงจินดานี่เผ็ดคักเด้อพี่น้องเด้อ จั่งซี้พี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่เคยกินเนาะ แต่ว่าก็มันเป็นเทรนด์พี่น้อง มันเป็นเทรนด์ <laughs> ยุคนี้สมัยนี้เนาะ เทรนด์เกาหลีมาแรงพี่น้อง นะครับ ชายน้อยว่าไปซื้อเขากินน่ะ มันได้หน่อยพี่น้อง <laughs> มันสิเข้ากันบ่ <laughs> นี่พี่น้อง เนื้อเด้งๆ พี่น้องเห็นบ่ครับ เนื้อเด้งๆ ฉ่ำๆ เลยพี่น้องเอ้ย แมงวันก็อยากมากินอันอาหารเกาหลีบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ฉ่ำๆ พี่น้องเอ้ย มันหวานแบบนุ่มๆ อย่าบอกเด้อ <laughs> หวานแบบกรอบๆ <laughs> กุ้งนี่ต้องเป็นกุ้งสดๆเด้อพี่น้องเด้อ เอามาล้างดีๆ เฮ็ดดีๆ ครับผม พริกแดงจินดานี่รุนแรงเด้พี่น้อง ใส่อันเดียวเด้อ เยิ้มเยิ้ม กุ้งดอง เนื้อใสๆ เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ติดตาม สไตล์เกาหลี แซลมอนดองก็แซ่บพี่น้อง สไตล์เกาหลี เนื้อเพิ่นฉ่ำๆเลยพี่น้อง เนื้อเด้งๆ <laughs> เครื่องเคียงนี่ เฮากินตามก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่จำเป็นต้องใส่ดอก อุ้ย แซ่บคัก แซ่บแฮงพี่น้อง เยิ้มๆเลยมึงเนี่ย แมงวัน แดดเริ่มออก เผ็ด ไชน้อยดอง 1 กิโล เนื้อหวานแฮง อะไร หวานแฮง เยี่ยม กุ้งดอง โอ้ย กุ้งดองซอสเกาหลีพี่น้อง ชายน้อยเฮ็ดเองครับผม 1 กิโล แซ่บคักพี่น้อง <laughs> เอามาฝากพี่ต่อน้องนะครับเด้อ ชายน้อยเฮ็ดเอง เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดวิธีทำมาให้เบิ่งครับผม มื้อนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ ก่อนอื่นจะขอตัวลาคือเก่าล่ะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อที่จะบ่ได้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปที่ชายน้อยจะเฮ็ดลงนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจกับครัวชายน้อย Channel เด้อครับพี่น้องเด้อ คลิปหน้ามีอิหยังดีๆ จะมาเฮ็ดให้เบิ่ง พี่น้องก็คอยติดตามเนาะครับเนาะ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับเด้อ ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดี มื้อนี้ชายน้อยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ